สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองในการเรื่องเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับ อย่างที่บอกนะครับปัญหาความขัดแย้งระหว่างรัสเซียนะครับไม่ใช่กับยูเครนโดยตรงนะแต่จริงๆแล้วเป็นความขัดแย้งระหว่าง รัสเซียนะครับกับทางสหรัฐกับองค์การเนโตนะครับแล้วมันก็เกิดนะความขัดแย้งจนเป็นสงครามขึ้นในยูเครนนะเนื่องจากว่า ทางสหรัฐและเนโตเนี่ยนะไม่ยอมรับปากนะไม่ยอมทำสนธิสัญญากฎหมาย ที่จะไม่รับยูเครนเป็นสมาชิกและจะไม่ขยายทางตะวันออกนะครับ ความขัดแย้งนี้บานปลายนะไปถึงเรื่องของเศรษฐกิจด้วยเพราะว่ารัสเซียถูกคว่ำบาตรนะครับรัสเซียก็โต้กลับโดยบอกว่าพลังงานนะพวกน้ำมันดิบหรือว่าแก๊ส ที่ส่งไปในยุโรปเนี่ย จะขายด้วยสกุลเงิน รูเบิลเท่านั้นนะครับหรือนะถ้าไม่มีรูเบิลเนี่ย นะให้ท่านนำทองคำนะมาแลก เงินรูเบิลเนี่ยที่ธนาคารกลางรัสเซีย แล้วจึงซื้อขาย พลังงานนะด้วยเงินรูเบิลเท่านั้น นะครับหรือจะใช้บิตคอยน์ก็ได้นะแล้วแต่นะครับแต่ว่าไม่รับเงิน ยูโรกับดอลลาร์นะทำให้ทางกลุ่ม G7 เนี่ยนะมีการประชุมกัน นะแล้วก็เห็นพ้องว่า จะไม่ทำตามนั้นนะก็จะยืนยันว่าตามสัญญาเนี่ยจะซื้อขายพลังงานกับทางรัสเซียเนี่ย ด้วยเงินยูโรหรือดอลลาร์นะครับตามที่ตกลงกัน นะครับก็ไม่ยินยอมที่จะใช้เงินรูเบิลนะตามที่ทางรัสเซียเนี่ยต้องการ นะครับหรือว่าใช้ทองคำนะไปแลกเป็นรูเบิลนะตามที่รัสเซียตั้งเงื่อนไขนะเพราะฉะนั้นทางกลุ่ม G7 มีการประชุมกัน และออกมติมานะว่าจะยังคงนะใช้ยูโรกับดอลลาร์ในการซื้อขายพลังงานกับรัสเซียต่อไปนะครับ แต่ถ้าเรามองใน2มุมนะฮะต้องบอกว่าคว่ำบาตรรัสเซียให้เศรษฐกิจเสียหาย แล้วก็ใช้ กฎหมายหรือข้อตกลงบังคับให้รัสเซียนะต้องขายพลังงานนะด้วยดอลลาร์กับยูโรซึ่งรัสเซียมองว่าไม่เป็นธรรมนะเพราะว่าตัวเองเนี่ยนะทั้งที่มีปัญหากับยูเครนนะแต่ว่าถูกคว่ำบาตรจากทางด้านกลุ่ม G7 นะครับ กลุ่มยุโรปเนี่ย นะในการคว่ำบาตรนะครับรัสเซียนะยึดทรัพย์รัสเซียด้วยนะครับ ยึดเงินทุนสำรองของรัสเซียด้วยนะยึดทองคำของรัสเซียด้วยแค่เป็นต้น รัสเซียมองว่าไม่เป็นธรรมนะมันด้วยเหตุผลที่รัสเซียมองว่าไม่เป็นธรรมเนี่ย ก็จึงแก้เกมนี้นะครับโดยการที่ ต้องขายนะพลังงาน น้ำมันดิบหรือว่านะพวกแก๊สด้วยเงินรูเบิลเท่านั้นต้องดูนะครับว่า มันเป็นเพียงแค่คำขู่ หรือเอาจริงนะครับจากปูตินนะครับนะว่าถ้า ทางยุโรปนะหรือว่าชาติที่ไม่เป็นมิตรเนี่ยมาซื้อพลังงานนะครับของรัสเซียเนี่ย แล้วไม่ยอมจ่ายด้วยรูเบิลนะครับหรือทองคำเนี่ย รัสเซียจะทำอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่า นะเขาจะปิดท่อส่งแก๊สหรือไม่จัดหาพลังงานให้กับทางกลุ่มยุโรปนะหรือไม่นะครับนะแต่ว่าราคาน้ำมันดิบก็จะเห็นแล้วว่ามีโอกาสนะครับที่ขยับสูงไปกว่านี้เพราะว่ามันอ่อนไหวมากครับกับสถานการณ์ในปัจจุบันนะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ลงมานิดนึงพอได้ข่าวดีนะว่าการเจรจาเนี่ยไปในทางบวก แต่พอข่าวจากโฆษกนะของทำเนียบเครมลินบอกว่ายังไม่ได้คืบหน้าอะไรราคาน้ำมันดิบก็เริ่มดีดกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งมีความอ่อนไหวนะครับติดตามนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับฟังไม่ได้ก่อนค่อยเชื่อเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ